เต้ยแจงเหตุไม่ลงรูปคู่เจโตจนโดนโยงเป็นนางเอกร่างเล็กเลิกแฟน อยู่ดีๆนางเอกสาวตัวเล็กเต้ยจรินพรกับแฟนหนุ่มที่คบกับเข้าปีที่2แล้วอย่างเจโตปณิธิ ก็เจอโยงว่าเป็นนางเอกร่างเล็กเลิกแฟนจนต้องออกมาปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่ายังรักกันดี กระทั่งล่าสุดสาวเต้ยออกมาอธิบายเรื่องราวนี้อีกครั้งโดยได้เล่าข่าวลือนี้ให้แฟนหนุ่มฟังแล้ว ถือเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับแฟนหนุ่มกับการถูกจับจ้องมากมายขนาดนี้ ซึ่งฝั่งเจโตก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรและข่าวลือดังกล่าวไม่ได้ทำให้ทั้งสองอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหาก หรือโชว์ความหวานออกสื่อมากขึ้นเพราะคิดว่าเราอยู่กับปัจจุบันที่เป็นจริง ส่วนประเด็นที่ทั้งคู่ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันเจ้าตัวบอกลงให้เห็นผ่านๆบ้างแล้วในอินสตาแกรม และก็มีจังหวะที่คิดจะลงรูปแล้วด้วยแต่ดันงอนกันซะก่อนจนทุกวันนี้ยังไม่มีรูปคู่ดีๆลงเลย ตอนนี้กำลังหาจังหวะดีๆลงรูปอยู่ นอกจากนั้นเต้ยยังเผยถึงความรักครั้งนี้ว่า การที่ได้รู้จักกับเจโตเป็นการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน รวมถึงเรียนรู้ชีวิตรัก เพราะทั้งสองเป็นคนที่ต่างกันมาก คิดเห็นไม่ตรงกันง้องอนกันบ่อยครั้ง จนมีช่วงที่ต้องจับเข่าคุยกันเพื่อหาตรงกลางระหว่างกันและกัน จนตอนนี้เข้าใจกันดีแล้ว